สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับก็คลิปนี้นะครับพามาชมแม่พันธุ์หลัก VaIP อีกหนึ่งแม่นะครับ ก็แม่นี้นะครับชื่อว่าแม่สุดรักนะครับ เป็นน้องสาวก้องแก๊งนะครับค่าตัว1 ล้านนะครับของโชคเพิ่มทรัพย์ฟาร์มนะครับ แม่นี้คู่เกิดเก่งนะครับเป็นคู่เกิดทับทิมทองนะครับ น้องชายตัวเก่งนะครับก็ค่าตัว100,000ไม่ขายนะครับสถิติสูงสุด 220,000นะครับ ก็แม่นี้นะครับปัจจุบันก็อายุประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็จ่ายลูก โครงสร้างดีนะครับสวยนะครับ ลูกที่ไปฝากผสมสามเบญจลักษ์ก็ ใกล้จะได้เตะแล้วนะครับ ก็ปัจจุบันแม่นี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่2.1 กิโลนะครับ สวยโครงสร้างดีนะครับ จ่ายลูกออกมาโอเคเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจทายาทแม่นี้นะครับก็สามารถ เข้ามาติดตามได้ในกลุ่มเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตารางอยู่นะครับว่า ผสมพ่อไหนราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ฝากติดตามแม่พันธุ์หลักของผมอีกหนึ่งแม่ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ